ครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างการนำบทเรียนประเภท Google Drive นะครับ ที่อยู่ใน Google Drive เป็นวิดีโอนะฮะ เข้าสู่ระบบนะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มจากการไปเข้าระบบก่อนนะครับ ขวามือบนนะฮะ ที่เป็นรูปไอคอน User ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าล็อกอินเข้านะครับ ก็ใส่ username นะครับ แล้วก็ใส่ password ที่เรามีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ username ก็เป็นอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ แล้วก็ password ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้นะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า OBEC Play นะครับ ให้สังเกตนะครับว่าถ้าเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย ขวามือบนเนี่ยนะครับ จากไอคอนที่เป็น user เนี่ยก็จะเป็นตัวคนจริงๆ ก็จะเป็นรูปประจำตัวเราจริงๆนะครับ ในกรณีที่เราอัปเดตโปรไฟล์นะครับนะครับ คราวนี้เราจะสร้างคอนเทนต์ที่เป็นบทเรียนที่มาจากไฟล์ Google Drive ที่เป็นวิดีโอใช่ไหมฮะ ก็ให้ให้เราเลือกนะครับไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วให้มาดูที่เครื่องมือสร้างบทเรียนตรงนี้นะครับ สร้างบทเรียนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตอนกรณี YouTube นะครับ คราวนี้เราก็สร้างหัวข้อบทเรียนนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ผมได้เตรียมวิดีโอไว้แล้วนะครับ เรื่องเรามองเห็นสีได้อย่างไรนะครับ ก็พิมพ์ใส่เข้าไปหัวข้อนะครับ เราเรามองเห็นสีได้อย่างไรนะครับไอ้พวกคอนเทนต์พวกนี้ผมก็จริงๆอยากจะแนะนำให้เป็นคอนเทนต์ที่เกิดจากเราสร้างเองนะครับ ก็จะดีมากเหมือนกัน แต่คราวนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับ ก็เลยต้องหาวิดีโอมาเป็นตัวอย่างนะครับอ่าคราวนี้หลังจากที่เราสร้างตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราไปที่เครื่องมือเหมือนเดิมครับ แก้ไขนะครับ แก้ไขในรายการนี้นะฮะ รายการล่าสุดตรงนี้ เลือกปุ่มแก้ไขตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นเครื่องมือมาให้เราตรงนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ย มันก็จะมีคำอธิบายรายวิชา เราก็สามารถที่จะไปเอาคำอธิบายรายวิชาที่เรามีนะครับ อาจจะในแผนการสอนก็ได้นะครับ มากรอกนะครับ ตรงนี้จะสามารถเคาะบรรทัดได้นะครับ พิมพ์พิมพ์ไปเนี่ย แล้วก็สามารถเคาะบรรทัดได้ ก็จะเป็นหัวข้อถัดไป เช่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ สองหรืออะไรเงี้ยว่าไปนะครับ คราวนี้ผมไม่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 ทำตรงนี้นะครับ แต่ผมผมจะไปสาธิตตรงไอ้เรื่องของการนำสื่อ Google Drive เลยนะครับ ก็ให้เราไปที่ตรงหัวข้อประเภทสื่อตรงนี้นะครับ ประเภทสื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น Google Drive ตรงนี้นะครับ โอเค เลือก Google Drive นะครับ ก็จะมี ปุ่ม Google Drive ตรงนี้เกิดขึ้นมาให้เราไปเอาไฟล์ Google Drive มาใส่นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ก็จะมาที่เครื่องมือใส่ลิงก์ Google Drive ตรงนี้ครับ เราก็กลับไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ Google Drive ที่เราเตรียมไว้ที่เป็นวิดีโอนะฮะ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกรับลิงก์ตรงนี้นะครับ ก็กำหนดเป็นทุกคนที่มีลิงก์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คัดลอกคัดลอกลิงก์แล้วก็เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นแล้วก็กลับมาที่ตัวแพลตฟอร์มของเรานะครับ ก็วางลิงก์ลงไป แล้วก็กดปุ่มสีแดงตรงนี้ครับ แสดงผลตรงนี้นะฮะ ให้แสดงผลก่อนนะครับ เพื่อเช็คว่าวิดีโอมาหรือเปล่านะครับ ก็สามารถกดปุ่ม play ได้นะครับ ต้องกดสองครั้งนะฮะ โอเควิดีโอเล่นละใช้ได้ละ เดี๋ยวเราก็กดปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ คราวนี้วิดีโอก็มาแล้ว วิดีโอก็มาแล้ว ตรงนี้คราวนี้ก็เหลือภาพปกใช่ไหมครับ เราก็ผมก็เตรียมไปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เลือกภาพปกตรงนี้ แล้วก็คลิกเลือก เอ่อเลือกรูปภาพตรงนี้นะฮะ ผมก็ไปเอาภาพนี้ที่ทำไว้ อ่า นี่คือทำไว้ ย่อขยายได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกสีน้ำเงินตรงนี้ข้างล่างนะครับ โอเค เราก็ได้ภาพปกแล้วครับ คราวนี้เราก็กลับมาที่งานของเราเหมือนเดิมนะครับ ลองเข้าไปที่ปุ่มแก้ไขตรงนี้ แล้วก็เลือกประเภทชั้นเรียนเหมือนเดิมนะครับ ผมก็อาจจะเลือกเป็นมัธยมหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ คลังอาจจะเป็นคลัง เป็นเป็นวิทยาศาสตร์แหละครับ วิทยาศาสตร์ แต่ว่าคอนเทนต์ที่เราเห็นจะเป็นมาจาก Google Drive นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากอันเดิม อันนั้นอันเดิมจะมาจาก YouTube แต่นี้เป็น Google Drive นะครับ นะครับ แล้วก็พวกแผนการสอนก็สามารถแนบได้นะครับ โดยแนบจากลิงก์ Google Drive นะครับ หรือถ้ามีเว็บไซต์นะครับ ก็แนบลิงก์เว็บไซต์ได้อะไรพวกนี้ อันนี้จะเป็นการแนบลิงก์นะฮะ ไม่ใช่แนบไฟล์นะครับ เอาลิงก์มาใส่ คราวนี้เดี๋ยวเราจะ กลับไปนะครับ เปิดออนไลน์นะครับ ออนไลน์ตรงนี้ ออนไลน์ปุ๊บ เราก็กลับไปดูที่เว็บไซต์อ่ะคราวนี้ถ้าเราอยากจะไปดูที่เว็บไซต์ เราก็ลองเลือกช่องของฉันตรงนี้ก่อนนะ ช่องของฉันนะครับ เราก็จะเห็นว่าวิดีโอนะครับ ก็จะถูกนำเข้ามาแหละ ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะกด play ดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงผลแบบที่ดึงไฟล์จาก Google Drive มาแสดงผล นะครับ ก็ กดปุ่ม play นะฮะ ขยายได้นะครับ ขยายได้ตรงนี้เต็มจอได้ นะครับ เมื่อกลับไปหน้าหลักนะครับ หน้าหลัก ก็จะมาแสดงผลที่หน้าหลักด้วยตรงนี้เห็นไหมครับ ก็มาออนไลน์แล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการนำ วิดีโอที่ใน Google Drive ที่เรามีไว้อย่างเงี้ยนะครับ มามามาแสดงผลในแพลตฟอร์มของเรานะครับ เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ย สามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ แล้วนอกจากนี้ระบบยังเก็บค่าในเรื่องของ ยอดวิวตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เห็นไหม อ่าแล้วก็เก็บไม่ซ้ำนะครับ ไม่ไม่ซ้ำไม่ไม่ได้นับจำนวนครั้งแต่นับนับแบบ user เลยนะครับ ซึ่งต่อไปเด็กถ้าถ้าลงทะเบียนเข้ามานะครับ เมื่อเขาคลิกดูก็จะนับได้เลยว่าคนนั้นเป็นคนเข้ามาดูเข้ามาศึกษานะครับ แล้วก็ในกรณีที่ไม่ได้ล็อกอินก็จะเก็บเป็น ไอ พี นะครับอ่าก็ไม่ซ้ำเหมือนกันครับ แล้วถ้าเราไปดูช่อง YouTube ไหนไอ้ไม่ใช่ YouTube นะ OBEC Play อันไหนของเราเนี่ย อย่างเช่นไปดูอันนี้นะครับ แล้วเราชอบช่องนี้นะครับของเขา เราก็สามารถบันทึกได้จากปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มช่องที่ฉันชอบเนี่ย ก็จะบันทึกอ่าอันนี้ก็จะบอกว่ามีในในรายการแล้วที่ที่เราชอบอ่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ เราเข้าไปดูจากตรงนี้ user ของเราตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ฮะต้องเป็นช่องของฉันตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นจะมีเครื่องมือตรงนี้นะฮะ playlist ที่ฉันสร้าง อันนี้ยังไม่ถึงเวลาอธิบายนะครับกลับมาหน้าแรกก่อน ก็จะเป็นช่องที่ฉันชอบเมื่อกี้นะที่ไปกดชอบไว้นะฮะนะก็จะมีเห็นไหมสามช่องที่เราไปกดชอบไว้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของแผนการสอบและแบบทดสอบในในในระบบนะครับ ที่จะเก็บค่าของเรานะครับ อันนี้เป็นจะเป็นค่าของเรา ซึ่งจะอธิบายในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนำเสนอเกี่ยวกับการนำเข้าวิดีโอที่มาจาก Google Drive ตรงนี้นะฮะ Google Drive เอ้ย Google Drive อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะนำลิงก์นะครับ ลิงก์ Google Drive ที่ที่เรามีเนี่ยนะครับ ตรงนี้คัดลอกมาแล้วมาลงในระบบ ลงในระบบตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มแก้ไขก็จะมีให้ลงเลือกประเภท Google Drive แล้วก็ใส่ไฟล์ Google Drive เข้าไปนะครับ แล้วก็จนมาแสดงผลเป็นแบบนี้ให้เราเห็นนะครับนักเรียนก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็กดไลค์ได้ด้วยนะครับ กดชอบเนื้อหานี้ก็กดบันทึกชอบเนื้อหานี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ